ในสมัยพุทธกาล มีเศรษฐีนีคนหนึ่ง ชื่อโสนา ก็เป็น ลูกของคหบดีนะที่ร่ำรวย เมื่อแต่งงานก็ได้อยู่กับ คหบดี ที่ร่ำรวยเหมือนกัน ก็เรียกว่า เติบโตมากับกองเงินกองทองจนกระทั่ง เข้าสู่วัยชรา สามีเนี่ยก็ ตัดสินใจออกบวช ทิ้งทรัพย์สมบัติไว้ มากมายเนี่ยให้กับนางโสนา หลังจากนั้นเนี่ยไม่นานเนี่ย ลูกนะทั้งลูกชายลูกสาวซึ่งมีถึง10คนเนี่ย ก็บอกกับแม่ว่า แม่ก็ชราแล้วนะ ทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย จะเก็บไว้กับตัวทำไม ไม่น่าหวงนะควรจะแบ่งให้ลูกๆ เพราะลูกก็โตกันหมดแล้ว ถูกลบล้อแบบนี้บ่อยๆเนี่ยสุดท้ายเนี่ย นางโสนาก็ แบ่งทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยให้กับลูก ทั้ง10คนเนี่ยเท่าๆกัน ลูกทั้ง10คนนี้ก็มีครอบครัวของตัวเองนะ ทั้งลูกชายลูกสาว นางโสนาก็คิดว่าเนี่ยเมื่อแบ่งทรัพย์สมบัติให้กับลูกแล้ว ก็ ไม่มีสมบัติของตัวเองอยู่เลย จึงเลือกที่จะไปอยู่กับ ลูกชายคนโต อยู่ไปได้สักพักเนี่ยลูกสะใภ้ ก็บอกกับ ผัวว่าเนี่ย เราก็ได้สมบัตินะจากแม่เนี่ยเท่าๆกับคนอื่น ทำไมต้องมารับภาระ เลี้ยงดูแม่ ด้วย เมียพูดอย่างนี้กับผัวเนี่ยบ่อยๆเนี่ยผัวก็ชักคล้อยตามนะ แล้ววันหนึ่งก็บอกแม่ว่าเนี่ย พูดอ้อมๆนะ แต่ความหมายคือว่า อยากให้แม่ไปอยู่กับลูกคนอื่นบ้าง นะช่วยแบ่งเบาภาระหน่อย แม่ก็ไม่ว่าอะไรนะ ก็ไปอยู่กับลูกคนรอง อยู่ได้ไม่นาน ก็เจอปัญหาเดียวกันนะ เมียของลูกคนรองก็บอกผัวว่า เราก็ได้ทรัพย์สมบัติเท่ากับคนอื่นแต่ทำไมเราต้องมารับภาระมากกว่าคนอื่น สุดท้าย ผัวก็ไปบอกแม่นะ แม่ก็เลยต้องไปอยู่กับลูกคนที่สาม แล้วก็เป็นอย่างนี้เรื่อยไปนะจนกระทั่งไปอยู่กับลูกคนที่10แล้วก็เจอเหตุการณ์เดียวกันสุดท้ายเนี่ย แม่ก็สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะ ก็เลย ออกมาจากบ้านของลูกเลย แล้วก็รู้ว่าลูกเนี่ยพึ่งพาไม่ได้ก็เสียใจนะเพราะว่าทรัพย์สมบัติ ที่ลูกได้ไปเนี่ยก็เป็นของแม่ทั้งนั้นแหละ ตอนที่ให้ไปเนี่ยก็คิดว่า ลูกจะเลี้ยงดูแม่ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เกิดกับคนสมัยนี้เหมือนกันนะ มีพ่อแม่หลายคน ที่ พอแก่ตัวแล้วก็ แบ่งสมบัติให้ลูกจนหมดเลยเหลือให้กับตัวเองใช้นิดเดียวเสร็จแล้วก็เกิดปัญหาคือว่า ลูกๆก็อิดออดนะ ไม่อยากจะ เลี้ยงดูพ่อแม่ รู้สึกจะเล่าไปแล้วนะว่า เมื่อสักไม่ถึง10 ปีมาเนี่ยนะก็มีเหตุการณ์แบบนี้แหละนะพ่อนี่โกรธมากเลยนะอุตส่าห์ไว้ใจลูกรักลูกแบ่งสมบัติให้ลูกหมดรวมทั้งที่ดินแล้วก็บ้านด้วย พอตัวเองป่วย ลูกไม่สนใจ จะขอเงินลูกรักษาตัวลูกก็ไม่ให้ พ่อโกรธมาก สุดท้ายก็ยิงลูกตายแล้วก็ฆ่าตัวเองตายด้วย ไอ้เรื่องแบบนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะมันเกิดขึ้นมาแต่สมัยพุทธกาลแล้วคราวนี้นางโสนาทำไงอ่ะ ไม่มีทรัพย์สินเหลือเลย บ้านก็ไม่มี สุดท้ายก็เลย นะต้องไปบากหน้า ไปที่เชตวันนะ แล้วก็คิดว่า บวชเป็นภิกษุณีดีกว่า เพราะว่าอย่างน้อยก็ยังมีข้าวกิน นะ แล้วก็มีที่พักอาศัย เข้าใจว่าสมัยที่ตัวเองร่ำรวยก็คงจะเลี้ยงดูหรือว่าบำรุง พระเถระพระเถรีอยู่บ้างนะ คณะสงฆ์ก็เลยรับนางโสนามาเป็นภิกษุณี แต่ว่ารับมาแล้วนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะสบายนะเพราะว่า พระโสนาเนี่ย พรรษาน้อยนะ ก็ถูกพระเถรีที่มีพรรษามากกว่าเนี่ย นะใช้งาน ถึงแม้ว่าจะอายุน้อยกว่านะแต่พรรษามากกว่าก็ถือว่าเป็นภันเตก็ใช้งานนาง พระโสนา เรียกว่าทั้งวันเนี่ยมีแต่งานงาน บางทีก็จ้องจับผิดนะหาทางตำหนิอยู่เรื่อย แต่พระโสนานี่ก็เป็นคนที่เจียมเนื้อเจียมตัวนะ ก็ไม่รู้ว่าจะน้อยเนื้อต่ำใจหรือเปล่าว่าเคยร่ำรวยเคยสบายมาตั้งแต่เกิด นะชีวิตมาพลิกผันตอนแก่นะ พลิกผันนี่ไม่ใช่เพราะใครเลยเพราะลูก แต่ว่าก็ก้มหน้ารับนะ สภาพที่เป็นอยู่ พระเถรีให้ทำอะไร ก็ทำ ส่วนตัวถ้ามีเวลาว่างก็ปฏิบัติธรรม ทำความเพียร ก็เรียกว่า มีความอ่อนน้อมถ่อมตนและมีความ วิริยะมาก มีวันหนึ่ง พระเถรีทั้งหลายก็ใช้ให้ พระโสนานี่ไปต้มน้ำร้อน ต้มน้ำร้อนนะอากาศคงจะหนาวเนี่ย พวกภันเตทั้งหลายก็อยากได้น้ำร้อนไปอาบ ระหว่างที่รอน้ำร้อนเดือด ระหว่างที่รอน้ำเดือดเนี่ย พระโสนาก็ ไม่ปล่อยเวลาให้เปล่าประโยชน์ก็เดินจงกรมไปด้วยในครัว ระหว่างที่เดินก็เจริญกรรมฐานนะพิจารณากายเรียกกายคตาสติ บอกว่าทำไปได้สักพักเนี่ย ก็บรรลุธรรมเลย บรรลุธรรมเนี่ยไม่ใช่บรรลุธรรมขั้นต้นนะเป็นบรรลุธรรมขั้นสูงเลยคือเป็นพระอรหันต์ เรื่องนี้ก็ชี้เห็นว่าการบรรลุธรรมเนี่ยเกิดขึ้นได้ในทุกที่ทุกแห่งนะแม้กระทั่งในครัวนี่ก็สามารถจะบรรลุธรรมได้ ระหว่างที่ทำงานนะก็ สามารถจะบรรลุธรรมได้ ไม่ใช่ว่าจะต้อง อยู่ในกุฏินะ อย่างเดียว แล้วก็ที่น่าสนใจคือว่าน่าคิดก็คือว่า ไอ้ความทุกข์หรือว่าเคราะห์กรรมที่เกิดกับนางเนี่ย ก็คือการที่ถูกลูก ทั้งชายและหญิงเนี่ย ปฏิเสธผลักไสไกลๆเนี่ยซึ่งสำหรับแม่เนี่ยมันคือเคราะห์มันคือความโชคร้าย ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย แต่มองดีๆมันก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าไม่มีลูกผลักไสเนี่ย นางก็คงจะไม่มีโอกาสได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นะ ถ้าหากว่าลูกต้อนรับนะก็ จะยังคงเป็น อุบาสิกาธรรมดา แล้วก็ อาจจะตายนะเหมือนคนทั่วไป ชีวิตก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเท่าไหร่ รอวันตาย เพราะว่าแก่ชรามากแล้ว แต่เพราะว่าโดนลูกผลักไสนี่แหละนะมันกลายเป็นดีนะ มันกลายเป็นทำให้ได้มีโอกาส เข้าวัดแล้วก็บรรลุธรรม สิ่งที่เรียกว่าเคราะห์กรรมเนี่ยถ้าเราดูให้ดีมันมีประโยชน์นะ หลายคนมาที่นี่ก็เพราะว่าความทุกข์ นะผลักให้มา ถ้าสุขสบายนะไม่เจ็บไม่ป่วย หรือว่า ไม่ตกงานไม่อกหัก หรือว่าไม่เครียดจัดเนี่ย หลายคนก็คงจะไม่มาวัด ครั้นมาวัดแล้วเนี่ยก็ ทำให้ได้เจอสิ่งที่ ประเสริฐอย่างที่ตัวเองนึกไม่ถึง อย่างท่านโกเอนก้าเนี่ยหลายคนคงจะรู้จักนะเป็นผู้ที่ มีชื่อมากเป็นคนที่ทำให้ฝรั่งรู้จักคำว่าวิปัสสนา สมัยก่อนเนี่ย30 ปีก่อนเนี่ย พูดคำเนี่ยฝรั่งไม่รู้จักนะวิปัสสนาเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้เขา รู้จักกัน แพร่หลายเพราะว่าท่านไปตั้งสำนักวิปัสสนาขึ้น ทั่วโลกนะ200 กว่าสาขาได้มั้ง หลายสิบประเทศ อาจจะมากกว่า200น่าสนใจเพราะว่าท่านเนี่ยพื้นเพเป็นคนฮินดูนะ เป็นพม่าก็จริงแต่ว่าเชื้อแขก แล้วก็ประสบความสำเร็จด้านธุรกิจอายุแค่30ต้นๆนี่ก็เป็นได้รับยกย่องได้รับเลือกตั้งให้เป็น คล้ายๆเป็นนายกสภาหอการค้าเนี่ย ประธานสภาหอการค้าของชาวอินเดียที่ไปทำธุรกิจในประเทศพม่า เพราะเป็นคนดีซื่อสัตย์แล้วก็ฉลาด กิจการก็ประสบความสำเร็จ แต่มีปัญหาอย่างหนึ่งนะคือว่าเป็นไมเกรน ไมเกรนนี่รักษาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่หายเงินมีเท่าไหร่ก็ช่วยไม่ได้ ไปรักษาถึงยุโรปนะก็ไม่เกิดผลถามแย่ซะอีกเพราะว่า เวลานั้นเขารักษาไมเกรนด้วยการให้ยาเสพติดนะไม่รู้เป็นมอร์ฟีนหรือฝิ่นอ่อนๆปวดทีนึงก็กินไปปวดทีก็กินกินไปจนกระทั่งติดฝิ่นนะ สุดท้ายก็ต้องถอน ไอ้ยาเสพติดนั้น ถอนเสร็จก็เจอไมเกรนใหม่ชีวิตเหมือนกับว่าหมดทางออกแล้วนะมีเงินแต่ว่าไม่มีความสุข จนถ้าวันหนึ่งมีคนแนะนำว่าลองไป ทำสมาธิสิ มีอาจารย์คนหนึ่งเนี่ย เป็นฆราวาสนะชื่ออุบาคิน เป็นข้าราชการท่านผู้ใหญ่นะของพม่าแต่ว่าเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องการทำกรรมฐานมาก เป็นลูกศิษย์ของมหาสีสยาดอนะซึ่งเป็นพระที่มีชื่อมาก ท่านโกเอนก้านี่เป็นแขกเป็นฮินดูนะแต่ว่า ไม่มีทางไปแล้วนะก็เลยไปลองไปทำ เข้าคอร์สนะ เรียกสมัยนี้เรียกเข้าคอร์สประมาณ10 กว่าวัน ปรากฏว่า เห็นผลนะเห็นความคืบหน้า ว่ามันช่วยได้ก็เลย ไปปฏิบัติธรรมบ่อยๆ ตอนหลังเนี่ยก็เลยศรัทธาในการปฏิบัติแล้วก็ได้รับมอบหมายเป็นผู้ช่วยอาจารย์ตอนหลังเนี่ยแม่ป่วยแม่อยู่ที่อินเดียป่วยต้องไปดูแลแม่ ที่อินเดียพอไปแล้วก็เลยได้รับมอบหมายให้เป็นอาจารย์สอนกรรมฐานซะเลย และนั่นคือจุดเริ่มต้นนะของการที่ ทำให้ สำนักปฏิบัติของท่านโกเอนกานี่แพร่หลายเริ่มที่อินเดียก่อนแล้วก็กระจายไปทางยุโรปอังกฤษ อเมริกา อันนี้ก็เรียกว่าท่านเนี่ยได้เห็นธรรมก็เพราะว่าไอ้ไมเกรนนะ ถ้าไม่เจอไม่เป็นไมเกรนนี่ก็ อาจจะ เป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยแต่ว่า ก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้กับศาสนาหรือว่าทำให้ตนเองได้เข้าถึง ประโยชน์สุขแห่งความเป็นมนุษย์เท่าไหร่ ไอ้สิ่งที่มันเป็นเหตุร้ายเนี่ย ที่จริงก็มีประโยชน์นะมันอยู่ที่เราจะมองอย่างไร มันอยู่ที่ว่าเราจะเห็นคุณค่าของมันหรือเปล่า มันไม่มีอะไรที่ไร้ประโยชน์เสียทั้งหมดนะ แม้กระทั่งเหตุการณ์ที่แย่ๆนะความเจ็บป่วยความพลัดพราก การถูกผลักไสถูกปฏิเสธจากลูกหรือจากคนใกล้ชิด ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ทั้งนั้น แต่ไม่ใช่ว่ามันจะมีประโยชน์ในตัวมันเองนะเพราะว่าความทุกข์สำหรับบางคนมันก็ผลักให้ไปหาเหล้าไปหายาเสพติดไม่ใช่ว่าทุกข์แล้วเนี่ยมันจะดีเสมอไป มันอยู่ที่ว่าเมื่อเจอทุกข์แล้วเนี่ยเราจะตัดสินใจหรือรับมือกับมันอย่างไร อันนี้ก็เป็นเรื่องของมุมมองด้วยนะ เราสามารถจะใช้ อาศัยทุกข์เนี่ยมันเป็นสิ่งผลักดันให้ทำความดีมีประโยชน์ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีสตินะความทุกข์มันก็อาจจะผลักเราไปอีกทางนึงก็ได้พาไปสู่นรกไปสู่อบาย ในการที่เราจะรับมือกับความทุกข์ให้ได้ดีเนี่ย มันเป็นเรื่องของการมองนะ ต้องมองให้เป็น บางทีไม่ต้องรอให้มันเกิดขึ้นนั่นนะแต่เมื่อรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเราก็สามารถตั้งหลักแล้วก็มองว่า มันจะ มีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้าง ในสมัยพุทธกาลก็เหมือนกันนะมีพระรูปหนึ่งนะชื่อพระปุณณะนะ ท่านเป็นคนเมืองสุนาปันตะนะเป็นพ่อค้า พอท่านได้มาปฏิบัติธรรมกับพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ได้เกิดศรัทธาในพระธรรม แล้วก็เมื่อปฏิบัติกับพระพุทธเจ้าสักพักก็คิดว่าจะกลับไปเมืองสุนาปันตะ พระเจ้าก็เลยเมื่อมาลาพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็เลย ถามว่าคนสุนาปันตะเนี่ย ใจคอดุร้ายนะ ถ้าเขาด่าว่าท่านท่านจะเห็นอย่างไรท่านจะคิดอย่างไร พระปุณณะตอบว่า ถ้าเขาด่าว่านะ ก็ยังดี ที่เขา นะ ไม่ทุบตี แล้วถ้าเขาทุบตีท่านล่ะท่านจะคิดอย่างไรนะผู้เจ้าถามเขาทุบตีก็ดีกว่าเขาเอา ก้อนหินมาขว้างแล้วถ้าเขาเอาก้อนหินมาขว้างล่ะท่านจะคิดอย่างไร เขาเอาก้อนหินมาขว้างก็ดีกว่าเขาเอาไม้มาฟาดแล้วถ้าเขาเอาไม้มาฟาดท่านจะคิดอย่างไรเขาเอาไม้มาฟาดก็ดีกว่า ก็ดีที่เขาไม่นะเอาของแหลมมาแทง แล้วถ้าเขาเอาของแหลมมาแทงแล้วท่านจะคิดอย่างไร พระพุทธเจ้าก็ตอบว่าเขาเอาของแหลมมาแทงก็ดีที่เขา ไม่ฆ่าให้ตายนะ อันนี้พระเจ้าก็เลยถามคำถามสุดท้ายแล้วถ้าฆ่าท่านล่ะ ท่านจะคิดอย่างไรพระปุณณะก็ตอบว่าคนบางคนอยากจะตายก็ต้องไปหามีดมา หรือไม่ก็ต้องไปจ้างคนมาฆ่า แต่ถ้าเป็นอย่างที่พระพุทธองค์ว่าก็ดีเหมือนกันนะคือไม่เหนื่อยนะคือท่านมองว่าอะไรที่เกิดขึ้นกับท่านก็ล้วนแล้วแต่ดีทั้งนั้นอย่างน้อยก็ดีที่มันไม่แย่ไปกว่านี้นะถ้าเรามองแบบนี้บ้างนี่มันก็ทำให้ความทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไป การมองแบบนี้สมัยนี้เขาเรียกมองแง่บวกนะ แต่ว่า ในทางธรรมะเขาเรียกว่ามองแบบมีโยนิโสมนสิการ โยนิโสมนสิการก็คือการมองการฉลาดในการมองซึ่งทำได้หลายแบบนะเช่นมอง แบบพระปุณณะก็ได้ว่าอ๋อ อะไรเกิดขึ้นกับเราก็ดีทั้งนั้นนะเป็นเบาหวานก็ยังดีนะ ที่ ไม่เป็นมะเร็งนะเป็น มะเร็งสมองก็ยังดีนะที่ไม่เป็นมะเร็งมดลูกนะ อันนี้มี คนเขาเคยมองแบบนี้นะ แล้วเขาก็อยู่ได้ มองอะไรก็ดีทั้งนั้น รวมทั้งมองเห็นธรรมะจากสิ่งที่เกิดขึ้น มีความพลัดพรากเกิดขึ้นก็แทนที่จะร้องไห้ฟูมฟาย ก็สามารถจะมองเห็นเป็นธรรมะได้ เช่นเห็นว่าของหายก็เห็นว่า เขาสอนเรานะว่ามันไม่มีอะไรที่เที่ยงเลย ไม่มีอะไรที่จะอยู่กับเราไปได้ตลอดเจ็บป่วยนี่ก็ มองเห็นเป็นธรรมะว่าเขามาสอนเรานะว่าสังขารไม่เที่ยง อย่างที่ท่านอาจารย์พุทธทาสบอกว่าเนี่ย ความเจ็บป่วยเนี่ยมาสอนให้เราฉลาด สอนให้ฉลาดเรื่องสังขาร ให้เห็นว่าสังขารมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ โวยวายตีโพยตีพายไปก็ไม่มีประโยชน์ มีผู้ชายคนหนึ่งนะเป็นช่างไฟฟ้านะ วันดีคืนดีก็ไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าแรงสูงด้วย ช็อตที่ขาจนต้องตัดขาทั้งสองข้างกลายเป็นพิการตลอดชีวิต ก็ช่วยตัวเองก็ลำบากนะ เท่านั้นยังไม่พอนะ เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะ วันหนึ่งภรรยาก็ทิ้งเขาไป แทนที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันก็ไปว่าทิ้งให้เขานะต้องมาช่วยตัวเอง ก็มีคนถาม ผู้ชายคนนี้ว่าคุณรู้สึกอย่างไรนะที่ภรรยาทิ้งคุณไป แกก็ตอบเงี้ยว่าเนี่ยผมไม่รู้สึกอะไรเลยนะคุณคิดดูสิแม้กระทั่งขาของผมแท้ๆเนี่ยมันยังไม่อยู่กับผมเลยแล้วจะให้เมียอยู่กับผมได้ยังไงนะ การที่แกไม่ทุกข์เพราะเมียทิ้งเนี่ยเพราะ ได้เห็นนะ เห็นธรรมะจากการที่ขาเนี่ยถูกตัดให้เห็นว่าขาเนี่ยที่เราคิดเป็นของเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่ของเราเลย ถ้าเป็นของเราเนี่ยมันก็ต้องอยู่กับเราเนี่ย แต่มันไม่ใช่ของเราเนี่ย แล้วก็ได้เห็นว่าเมื่อขาเนี่ยมันยังไม่อยู่กับเราเลยจะไปคาดหวัง ให้คนอื่นเนี่ยเขาอยู่กับเราได้อย่างไร อันนี้ก็เรียกว่าเห็นธรรมะนะจาก เหตุร้ายที่เกิดขึ้น ถ้าเราฉลาดนะเราก็จะสามารถจะเห็น นะ ธรรมะหรือเห็นสิ่งดีๆ จากเหตุร้ายนะที่ คนส่วนใหญ่ไม่ปรารถนาจะให้ประสบ พวกเราคงจะไม่อยากให้มันประสบนะแต่เมื่อมันเกิดขึ้นกับเราแล้วเนี่ย มันป่วยกายที่จะฟูมฟายนะมันก็ต้องหาประโยชน์ หรือว่า เห็นประโยชน์ของมันให้ได้นะ ต้องเรียกว่าฉวยโอกาสเหมือนกันนะนักปฏิบัติธรรมเนี่ยหลวงพ่อคำเขียนท่านสอนว่าต้องรู้จักเป็นนักฉวยโอกาส ฉวยโอกาสนี่ความหมายนั่นก็คือว่าไม่ว่า เวลาใดโอกาสใด สถานที่ไหนก็ต้องใช้เพื่อการปฏิบัติธรรม รถติดแทนที่จะจิตตกก็ฉวยโอกาส ตามลมหายใจหรือว่าเจริญสติไป นะ คนส่วนใหญ่ไม่รู้จักฉวยโอกาสนะรถติดก็ปล่อยให้ใจมันกลุ้มอกกลุ้มใจหงุดหงิดนะอันนี้เรียกว่าไม่ฉลาดนะคนฉลาดนี่แม้รถติด3นาที หรือหนักกว่านั้น10นาทีก็เอา ฉวยโอกาสซะเลยนะมาเจริญสติ มาทำใจให้สงบ เกิดเหตุร้ายนะก็ฉวยโอกาสหาประโยชน์จากมันซะเลย อันนี้เรียกว่าเป็นคนรู้จักมองนะ การมองแบบนี้เนี่ยนะ มันก็เป็นการมอง สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเรานะแต่ว่า ควบคู่กันไปเนี่ยนอกจากการมองสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างฉลาดแล้วเนี่ย การมองกลับมาที่ตัวเองก็สำคัญเหมือนกันนะ นอกจากการรู้จักมองสิ่งที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรา หรือว่า สิ่งที่แวดล้อมเรานะมองให้เป็นคุณมองให้เป็นประโยชน์ โดยเฉพาะในทางธรรมแล้วเนี่ย ควบคู่กันก็คือการมองกลับมาที่ตัวเรากลับมาที่ใจของเรา จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะมองสิ่งนอกตัวอย่างฉลาดแบบมีโยนิโสมนสิการได้เนี่ย มันก็เกิดขึ้นจากการที่เราหันกลับมาดูใจเราก่อนนะ ถ้าเราไม่กลับมาดูใจของเราเนี่ยเราจะไม่รู้หรอกว่าใจมันกำลังโกรธกำลังโมโห เช่นพอเจอรถติดเจอไฟแดงเนี่ยนะมันหงุดหงิดนะไม่รู้นะ พอหงุดหงิดแล้วไม่รู้ตัวหงุดหงิดนะมันไม่มีทางที่จะ เห็นประโยชน์นะว่าไฟแดงเนี่ยหรือรถติดเนี่ย มันมีประโยชน์อย่างไรบ้าง นะคนที่เอาแต่กุ้มอกกุ้มใจนะเพราะว่า พิการถูกตัดขาเนี่ยนะตีโพยตีพายว่าทำไมต้องเป็นชั้นเนี่ย ถ้าปล่อยให้ความทุกข์มันครอบงำนะไม่มีทางที่จะเห็นธรรมะจากการที่ สูญขาไปทั้งสองข้างได้ มันต้องมีสตินะเป็นเบื้องต้นก่อน ถ้ามีสติเป็นเบื้องต้นเนี่ยนะก็จะทำให้เราเนี่ยวางไอ้ความทุกข์ความกลุ้มอกกลุ้มใจ เมื่อรู้ว่ามันมีใจข้างในใจเนี่ยมันมีความเครียดมีความวิตกมีความเศร้ามีความเสียใจเนี่ย วางมันลงอันนี้สำคัญมากนะกลับมาดูใจเราให้ได้ เราถึงจะมองเห็นสิ่งต่างๆอย่างแยบคายหลวงพ่อพุทธานิโยเนี่ยท่านเล่าว่าสมัยที่ท่าน ยังหนุ่มเนี่ยท่านไป อยู่ที่จังหวัดอุบล นะหลวงพ่อพุทธนี่ท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดสารวันนะวัดป่าสารวันโคราช แต่ว่าตอนหนุ่มนี่ท่านไปอยู่ที่อุบล วันหนึ่งเนี่ยท่านบิณฑบาตตอนเช้า ก็เห็นโยมผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนรอใส่บาตรกับลูกชายอายุประมาณ5 ขวบท่านก็เดินไปหา หญิงคนนี้เกือบจะถึงแล้ว ลูกชายเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ย มึงบ่แม่นพระดอกมึงบ่แม่นพระดอกมึงไม่ใช่พระมึงไม่ใช่พระ ท่านได้ยินท่านไม่พอใจนะเพราะไม่เคยมีใครพูดกับท่านแบบนี้มันเลยแต่ว่าท่านก็มีสติรู้ทัน พอรู้ทันเนี่ยว่าใจไม่ใจขุ่นมัวใจขุ่นเคืองเนี่ย ความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมาว่าเออจริงของมัน เราไม่ใช่พระ เพราะถ้าเราเป็นพระเราต้องไม่โกรธ นะไอ้ความคิดแบบนี้ทำให้ท่านเนี่ยนะ ทำ กลับมาเป็นปกติ แล้วก็เดินไปรับบาตรจากผู้หญิงคนนั้น ตอนหลังเนี่ยเวลาท่านพูดถึงเหตุการณ์นี้ท่านก็จะบอกว่าเด็กคนนั้นเป็นอาจารย์ของท่าน นะเด็ก5 ขวบเป็นอาจารย์สอนให้ท่านได้เห็นนะเรื่องโลกธรรม ได้เห็นใจตัวเองด้วยนะว่าใจตัวเองนี่มันกระเพื่อมอย่างไรเวลามีคำพูดแบบนี้กระทบหู แล้วก็ได้ฝึกให้ได้รู้จักปล่อยรู้จักวางนะ การที่ท่านบอกว่าเนี่ยจริงของมันเราไม่ใช่พระ นะ เพราะถ้าเป็นพระต้องไม่โกรธเนี่ยนะอันนี้เรียกว่าเป็นการมองอันนี้เป็นการคิดแบบโยนิโสมนสิการ นะถ้ามองไม่เป็นก็จะโกรธนะว่า พูดอย่างนี้กูได้ไงกูเป็นพระนะ อันนี้เรียกว่าอโยนิโสมนสิการคือคิดแล้วเนี่ยมองแล้วเนี่ยมันไม่ฉลาดเพราะทำให้เกิดความทุกข์ทำให้เกิดความโกรธแต่ท่านมองอีกแบบนึง ถ้าเราเป็นพระเราต้องไม่โกรธสินะการที่จะคิดแบบนี้ได้หรือว่าจะมองแบบนี้ได้เนี่ยนะ ก็เพราะท่านเนี่ยมีสติรู้ทันในความโกรธความขุ่นมัวที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะการกลับมาดูใจเราเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะกลับมาดูใจรู้ทันความคิดอารมณ์ที่เกิดขึ้นการที่เรากลับมาดูใจครูบาอาจารย์สอนและพูดเรื่องนี้บ่อยๆเนี่ยนะมันไม่ได้หมายความว่า เราจะไม่ไปรับรู้สิ่งภายนอกนะ ไม่มีคำพูดหนึ่งบอกว่าเนี่ยอย่าส่งจิตออกนอก ก็อย่าส่งจิตออกนอกเนี่ยหมายความว่าอย่าปล่อยใจมันลอย ล่องลอยหรือไปจดจ่ออยู่กับสิ่งนอกตัวโดยที่ไม่ไปรับรู้ความคิดอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นหรือว่าที่มันเล่นงานใจเรา นะบอกไว้แล้วว่าเนี่ย อันตรายมีสองแบบนะอันตรายที่เปิดเผยกับอันตรายที่ปกปิดนะอันตรายที่เปิดเผยเนี่ยมันอยู่นอกตัวเรา นะสัตว์ร้ายอาหารเป็นพิษ ภัยธรรมชาติสมัยนี้ก็ต้องรวมถึงรถยนต์ที่กำลังแล่นเร็วด้วยนะนี่ก็เป็นอันตรายที่เปิดเผยเราต้องใช้ตาหูจมูกลิ้นนะเป็นเครื่องป้องกันนะเราใช้ลิ้นเพื่อรับรู้อาหารขมไหมผ้าขมนี่แสดงว่ามันมีพิษนะเราก็ไม่กินเราใช้หูฟังดูว่า มีอันตรายอยู่ข้างๆใกล้ๆหรือเปล่าเสียงลมเสียงน้ำป่า เสียงสัตว์ร้ายเนี่ยเรารู้ได้จากหู หรือจากตาของเรา นะนี่ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยนะ มันช่วยทำให้เราเนี่ย รู้ทันอันตรายที่เปิดเผยแล้วก็พยายามหลบพยายามหลีกแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันมีอันตรายที่ปกปิดที่มัน จู่โจมครอบงำจิตใจแล้วก็เล่นงานจิตใจเรา และเดี๋ยวนี้เป็นปัญหาคนสมัยนี้มากนะ โดยเพราะความเครียด นะความเศร้าเศร้าจนซึมเศร้าไปเลย โรคซึมเศร้าก็ดีโรคเครียดก็ดีนี่ตอนนี้มันเป็นปัญหาคนสมัยนี้มาก เป็นสาเหตุของการตาย นะที่สูงมากนะ ก็บอกเนี่ยคนที่ตายเพราะความเครียดเนี่ยมากกว่าคนที่ตายเพราะเหล้าหรือบุหรี่ซะอีก นะเพราะว่าอันนี้มันรวมถึงว่าความเครียดที่นำไปสู่การเป็นโรคหัวใจ นะทำให้เส้นเลือดในสมองแตกหรือว่าทำให้ หัวใจวายเนี่ยไอ้พวกนี้นี่มัน ก็สืบเนื่องจากความเครียดได้ทั้งนั้น ความเครียดนี่เป็นอันตรายที่ปกปิดที่มันครอบงำใจเพราะเราไม่รู้ทัน เรามัวแต่ส่งจิตออกนอกไม่กลับมาดูใจ นะแต่ถ้าเราดูใจแล้วเนี่ยนะ ก็ไม่ได้แปลว่า ไอ้เรื่องภายนอกเนี่ยเราไม่ต้องมองเราก็ต้องอาศัยตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยดู รับรู้เพื่อที่เราจะได้ไม่ ถูกอันตรายต่างๆเข้ามา เล่นงานแต่ไม่ใช่แค่นั้นนะถ้าเรามองเป็นเนี่ยนะเราก็สามารถจะมองให้เกิดประโยชน์นะการมองภายนอกเนี่ยอย่าไปมองเพียงแค่ว่า มันมีอันตรายเกิดขึ้นอยู่ข้างหน้าไหมเดี๋ยวใช้มองเพื่อที่เข้าหาไอ้สิ่งที่เป็นโทษต่อชีวิตจิตใจเช่นใช้ตาสอดสายหาสิ่งที่มันเป็นอบายมุข หรือว่าใช้ลิ้นเพื่อ เสพสิ่งที่มันกระตุ้นกิเลสอย่างเดียวเราควรมองรู้จักมองฉลาดในการมองไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็สามารถที่จะมองให้เห็นประโยชน์นะแม้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะ ก่อความทุกข์ให้กับเราเป็นสิ่งที่ไม่ประสงค์ นะความเจ็บป่วยความพลัดพราก ความต่อว่าด่าทอ นะรวมทั้งมองให้เห็นธรรมะจากสิ่งเหล่านั้นด้วย พูดง่ายคือว่ามองทั้งนอกมองทั้งในนะมองในก็เห็นใจของตัวเองมองนอกก็เห็นธรรม นะแล้วก็เห็นประโยชน์ ไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันจะเป็นอะไรก็ตาม เอาคำนี้ก็เพื่อเท่านี้นะกราบพระ